Starbucks ทุกจุดคือประสบการณ์ จากกาแฟค่ะ สู่ความรู้สึก แบรนด์กาแฟธรรมดาค่ะ อาจขายรสชาติ แต่ Starbucks ขายความรู้สึกของการเป็นตัวเอง ทุกครั้งที่ถือแก้วนั้นค่ะ ก่อนที่ลูกค้าจะจิบกาแฟแต่ Starbucks เขารู้สึกถึงแบรนด์ผ่านกลิ่น เสียงและการทักทาย ทุกอย่างคือ Touchpoint ที่ออกแบบมาอย่างตั้งใจ Starbucks ค่ะไม่ได้ขายกาแฟ แต่ขายความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่ง แล้วคุณล่ะกำลังขายสินค้าหรือกำลังขายประสบการณ์กันแน่ พี่แอนณัฐสมณฑ์เป็น Brand Strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า ยี่สิบ ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร สวัสดีค่ะ นี่คือ ห้าสองเจ็ด Talk ไขปริศนาเรื่องแบรนด์กับพี่แอนณัฐสมณฑ์ค่ะ เรื่องเล่าเรื่องแบรนด์ที่เข้าใจง่ายใช้ได้จริงสำหรับทุกคนที่อยากสร้างแบรนด์ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดกันในเรื่อง Mini Case Starbucks ทุกจุดคือประสบการณ์ หลายแบรนด์ค่ะ คิดว่าการสร้างแบรนด์คือการทำให้สินค้าดี แต่ Starbucks ค่ะพิสูจน์ว่าความสำเร็จของแบรนด์ค่ะ ไม่ได้อยู่ที่สินค้า แต่อยู่ที่ประสบการณ์ในทุก Touch Point Starbucks เข้าใจ Customer Touchpoint ดีกว่าแทบทุกแบรนด์ในโลกนี้เลยค่ะ เพราะเขาไม่ได้ออกแบบแค่กาแฟ แต่ออกแบบความรู้สึกที่ลูกค้าจะได้รับตั้งแต่ก่อนเข้าร้านเลยค่ะ จนถึงหลังเดินออกไป เริ่มจากอะไรคะกลิ่นกาแฟที่เป็นเอกลักษณ์ทันทีที่เปิดประตู นี่คือ Touch Point แรกที่กระตุ้นความรู้สึก ต่อด้วยอะไรคะ เสียงเพลงค่ะในร้านที่ถูกเลือกให้สอดคล้องกับบรรยากาศ แต่ละช่วงเวลาบาริสต้าเรียกชื่อลูกค้า ไม่ใช่เพราะอยากเท่ค่ะ แต่เพราะเขาอยากสร้างการเชื่อมต่อระดับมนุษย์ค่ะ และสุดท้ายค่ะ แก้วกาแฟที่ถือออกไปค่ะ คือ Touch Point ที่สื่อสารว่า ฉันเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนี้ Howard Schultz ค่ะ เคยพูดไว้ว่า we are not in the coffee business serving people but in the people business serving coffee นี่คือคำอธิบายที่ชัดที่สุดว่า Starbucks ไม่ได้ขายกาแฟ แต่ขายประสบการณ์ของการพักใจระหว่างวัน แบรนด์ที่ยืนระยะไม่ได้เกิดจากการขายเก่งค่ะ แต่เกิดจากการเข้าใจความรู้สึกของลูกค้าในทุกจุดที่เขาสัมผัส ถ้าคุณอยากสร้างแบรนด์ให้ลูกค้ารู้สึกเหมือน Starbucks มาเริ่มวันนี้ที่ ห้าสองเจ็ด Talk ค่ะ ด้วยเครื่องมือที่เข้าใจง่ายและใช้ได้จริง ด้วย eBook เจ็ด เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ หรือคอร์สออนไลน์ Branding หนึ่งศูนย์หนึ่ง plus ที่จะสอนให้คุณสร้างแบรนด์พร้อมลงมือทำได้จริง จำไว้นะคะ แบรนด์ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่คุณพูด แต่เกิดจากสิ่งที่ลูกค้ารู้สึกเมื่อเจอคุณ คลิกลิงก์ใต้โพสต์หรือทักแชทคำว่าสนใจค่ะ เพื่อรับสิทธิพิเศษทันที